โอ้คือสูงแถวปะ โอ้บ่แมนบ่แมนบ่แมนของนี่อ่ะปล่อยไป พูดพูดของนี่ไปพูดละ แล้ว โอ้ หาอย่างมากสูงบ่หำ แม่น <laughs> พี่เป็นทอง วางไว้วางไว้ อ่ายกมือยกมือยกมือไหว เอาไว้เอาไว้เอาไว้ตัววางไว้ก็ไว้ตัว เอาไว้ไว้นั่นเห็นบ่เห็นบ่หน้าเพิ่นเอาไว้นะ อ่าเอาไว้แล้วก็ย่างมา เออย่างมาหาพ่อบ้านนี่ เออ ไว้แล้วย่างมาเร็ว สวัสดีครับเราย่างมาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน ไปไปหาเมียบ้านนี่ไปหาเมียบ้าน ไปไปหาเมียบ้าน เออนี่ไหวแล้วนี่ชนะ นี่ชนะนี่นางเบิ้งบาดนี่นี่นางเบิ้ง นางเบิ้งให้แม่ไป เออ นี่ก็ทองมนต์น้ำ นี่ทองมนต์น้ำ เออพาหน้าบัวไปแล้ว
มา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 
อ่า นี่ตามหน้าเพื่อนนะ ครับ ไปเปี้ย เปี้ยรวมพลังกัน เปี้ยมาตบมือกันตบมือกัน ตบมือกัน เปี้ยงแล้วเปี้ยงตบมือไหมตบมือไหมตบมือไหมนี่ตบมือกับพ่อนี่ ตบมือตึ้ง เปี้ยงเปี้ยง นี่ไปเลี้ยงจักตู่บ่ กาบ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  อู้ เป๊ก นั่น กาบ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 อู้ขึ้นหลายแท้ ฮะ ใจอยู่ทางหน้าพุ่น ไทยไทยลูก กาบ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  ตายอยู่ข้างหน้าคุณทำ ตายอยู่ใส่นอ เปี้ยงเปี้ยง จึ้งจึ้งนะ โอ้ยยางโดยโดยบ่ยานบ่ทำ อย่าไปจับเด้อ พอแล้วยืนอยู่หันละฮัม อย่าไปจับอย่าไปจับ มันสิกัดเด้ มันสิกัดมันสิกัดอย่าเดมือเข้าไปมันสิกัดนะ อ่าเห็นบ่ กวางกวางกวาง โอ้
ตาย
นี่เด็ดตายตายให้แพะแพะตัวนี้
ตาย
อ่าป้าไปให้แพะปะให้แพะอะไรปะ ตายเบอร์ตายเบอร์มี่ให้แพะก่อน ให้แพะก่อน ให้แพะแพะมันอยากแพะมันอยาก จับจับจับหัวเออจับล่าง โอ้ยมันมีฟอง โอ้มันเข้าทั้งหุ่นก็ได้โอ้ยยางโดยโดยบ่ยาน จับเลย พอแล้วยืนอยู่นั่นละครับ
ตาย
นี่ตายตายให้แพะแพะตัวนี้ ตายไปให้ โอ้ เป็นไง ออกเด้อ โอ้ อ่าอ่าอ่า มากินมาพูดเอามาให้พี่นี่ เอามันออกมา จับมันนี่กับจับมันตัวนะ เออนี่นี่นี่จับนี่จับนี่เออหยิบเอาเออนั่นแหละ เออ เอามันเมื่อไหร่ล่ะปล่อยนี่ปล่อยนี่ออก เออ จับจับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ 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 เบื่อแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว กินโพดบ่ มันบ่ กินโพดบ่ เอานี่ลิงล่ะบ่เห็นบ่ เห็นอยู่ ไปกินข้าวกันจ้า